ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะ สาระสำคัญของบทนี้คือการให้ประโยชน์แก่ประชาชน บทที่ หกสิบเอ็ด การทูตควรอ่อนน้อมถ่อมตน มหาประเทศวางตัวอยู่ต่ำ เป็นที่บรรจบของสายน้ำ จึงเป็นมารดาทั่วหล้า ใช้อ่อนพิชิตแข็งแกร่ง ใช้ความนิ่งแสดงความลึก ประเทศใหญ่ใช้ความอ่อนน้อม ประเทศเล็กจะซาบซึ้งใจ ประเทศเล็กอ่อนน้อม มหาประเทศไว้เนื้อเชื่อใจ ใช้ความอ่อนน้อม ได้ความสวามิภักดิ์ ใช้ความอ่อนน้อม ได้รับการยอมรับ ประเทศใหญ่สร้างความสุขให้มาก ประเทศเล็กเพียงต้องการพึ่งพา ทั้งสองต่างพอใจในสิ่งที่ตนปรารถนา ประเทศใหญ่พึงต้องสนใจการถ่อมตน ในบทที่แล้วท่านเหลาจือได้อธิบายว่าจะปกครองประเทศใหญ่อย่างไร ในบทนี้อธิบายว่าระหว่างประเทศควรอยู่ร่วมกันอย่างไร สาระสำคัญของบทนี้คือการให้ประโยชน์แก่ประชาชน ซึ่งต่อเนื่องจากประโยคสรุปของบทก่อนหน้าที่ว่า ทั้งสองไม่ทำร้ายกัน คุณธรรมทั้งปวงหวนสู่ประชา ตอนที่หนึ่งมีเนื้อความว่า มหาประเทศวางตัวอยู่ต่ำ เป็นที่บรรจบของสายน้ำ จึงเป็นมารดาทั่วหล้า ใช้อ่อนพิชิตแข็งแกร่ง ใช้ความนิ่งแสดงความลึก โดยแบ่งการอธิบายออกเป็นสามประเด็นดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง มีเพียงคุณธรรมสูงสุดจึงเรียกว่ายิ่งใหญ่ได้ ประเด็นที่สอง เต๋าอยู่ที่ใด พลังก็อยู่ที่นั่น ประเด็นที่สาม ผู้ที่อ่อนโยน สงบนิ่ง อ่อนน้อม และวางตนอยู่ต่ำ ปกครองทั่วหล้าได้ โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด